3 week ที่ผ่านมามีทัวร์นาเมนต์ youth เป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็วัตถุประสงค์เพื่ออะไร
ค่ะสำหรับเดือนกันยายนนะคะซึ่งเราพยายามที่จะจัด ทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 เราจะจัดการแข่งขันสมุย Youth Football Tournament โดยร่วมกับทางเทศบาลนครเกาะสมุย แล้วก็ทททสำนักงานเกาะสมุย เพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวเชิงกีฬา แล้วก็พัฒนาเยาวชนให้มีการพัฒนาทางด้าน skill ทางด้านฟุตบอล แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นรุ่น 11 ปีกับ 13 ปีและ 15 ปีชายนะคะ สัปดาห์ที่ 2 เป็น 13 15 ปีหญิง แล้วก็สัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นรุ่น 18 ปีชายหญิง จะสังเกตว่าเราพยายามที่จะจัด ฟุตบอลหญิงให้มากด้วย เพราะว่าที่มาราเลน่าเนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมความเท่าเทียม แล้วก็พยายามที่จะผลักดัน ผู้หญิงให้มีบทบาทมากขึ้นค่ะ
ผลตอบรับของฟุตบอลเด็ก หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เห็นยังไม่รู้จักว่าทีมนั้นชื่อบ้านนู้นบ้านนี้ เป็นยังไงบ้างกับผลตอบรับ
ค่อนข้างดีนะคะ เรามีทีมสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเรามีทีมมาจากสิงคโปร์มาจากมาเลเซียด้วยมาร่วมการแข่งขัน เนื่องจากว่ามันเป็นรายการฟุตบอลนานาชาติ ไม่ได้เจาะเฉพาะกลุ่มไทย ก็จะมีการเจาะทั้งกลุ่มโรงเรียนอินเตอร์ กลุ่ม academy อินเตอร์ค่ะ
คำถามสั้น ๆ ครับ ตรงเนี้ยโครงการกี่พันล้าน กี่หมื่นล้าน
ขออนุญาตไม่ mention นะคะ แต่อย่างที่ทราบกันว่าที่ดินที่สมุย
อืม
เหมือนกับทอง
อืม
เอาแค่นั้นแล้วก็ ก่อสร้างเพิ่มเข้าไปอีกก็งบหลายอยู่ค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120 ไร่ค่ะ ทั้งหมด 120 ไร่ในตัวมาราเลนาสปอร์ตรีสอร์ทแต่อย่าลืมว่า มิสเตอร์มาเฮอร์คาซาเจ้าของทีมมาราเลนา FC เจ้าของโครงการมาราเลนาสปอร์ตรีสอร์ทเนี่ย เป็นฝรั่งที่รักเมืองไทย
อืม
ถือว่าบ้านไทยเป็นบ้านเกิดเมืองนอน เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้มายที่จะลงทุนพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาให้อยู่ที่เกาะสมุย ไม่ได้มายที่จะต้อง support น้องๆ ณ วันนี้ค่ะ ท่านคนเดียวเลยนะคะ ที่ดูแลโปรเจกต์ ฟุตบอลเยาวชนของมาราเลนา FC จำนวนเด็กเนี่ยเกือบ 100 คน โดยท่านเป็นคนดูแลคนเดียวอย่างเต็มที่เราให้ทุนการศึกษาน้องๆ จนถึงระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ดูแลทุกสิ่งอย่างประกันสุขภาพประกัน ไม่ใช่ประกันชีวิตเป็นประกันสุขภาพ การศึกษาเราดูแลให้ทุกอย่างอาหารการกินที่พักครบวงจร 100%ค่ะ ต้องขอบคุณถือว่าเป็นความโชคดีของคนไทย ที่ได้ฝรั่งใจดี มาช่วยทำโครงการนี้ให้เรา
ติดตามได้ที่เพจอะไรครับ
ติดตามเราได้ 2 เพจนะคะสำหรับฟุตบอลให้ติดตามที่มาราเลนา FC นะคะสำหรับตัวโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่มีอย่างหลากหลายตลอดทั้งปีเนี่ย ให้ติดตามที่ Maraleina Sport Resort ค่ะค้นหาคำว่า Maraleina เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Maraleina ก็จะลิงก์ได้ทั้งสองเพจ